สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่มาดามลาดพร้าวสิพาสาวสาวใหญ่ วัยห้าสิบอัพมาปิดผมหงอกด้วยสีเทาหม่น ขั้นตอนจั่งใดจั่งสิได้ออกมางามจั่งซี้ กัดผมลักษณะใดจั่งใดก็จั่งสิงาม นี่ก็คือครีมกัดสีผม ครีมกัดสีผมนี่ เพิ่นก็บอกว่า คันผมสีดำก็สิออกมาสีน้ำตาลแดง คันผมสีน้ำตาลแดงแล้วก็ออกมาสีทอง คันผมสีทองแล้วก็ออกมาสีหม่นค่ะ ในกล่องสลากเพิ่นก็สิบอกเราแบบนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้น เราก็มากัดสีผมค่ะ บีบสองหลอดที่เขามาในกล่อง ผสมให้เข้ากัน โอ้ยลืมบอกว่าพี่มาดามซื้อ ครีมกัดสีผมกล่องนี้ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ เอ้าแล้วแล้ว
ถ่ายหางมา
กัดออกแล้วล้างแล้ว ก็ได้ออกมาโทนสีน้ำตาลแดง เพราะว่าเดิมทีผมพี่มาดามก็สิออกผมสีดำเข้ม เนาะค่ะ หลังจากนั้น
อย่าหันมาแต่
เราก็มาเช็ดผมให้แห้ง นี่คือ ที่กัดออกมาได้เนาะค่ะ ข้างล่างเพิ่นว่าเพิ่น จกบ่ถึง <laughs> สร้างเกศสยอง กล่องที่สองสิเป็น เราสิเอาสีต้องการสีเทาหม่นนะคะ คันหัวเราสีน้ำตาลเข้มก็สิออกมาสีนี้ คันสี <laughs> น้ำตาลเข้มก็ออกมาสีนี้ สีทองก็สิออกมาสีนี้ เบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆ พี่มาดามก็บอกบ่แน่ใจว่าสีอิหยังแหน่ เพิ่นก็สิบอกเรา อ่า โทนหลักๆผมเราสีใดเนาะค่ะ กล่องนี้ พี่มาดามก็ซื้อ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ นี่เนาะ เข้าใจตามนี้ เราต้องสังเกตโทนสีผมเราสีอิหยัง ตีให้เข้ากัน คน ตุเหลงตุเลง ให้เข้ากัน เกศสยองมาเองค่ะ เฮ็ดเองอยู่เรือนยองเอา ใส่หัว
นิดหน่อย
เพิ่นว่า คัน เว้นจากโคนหนังศีรษะก่อนหนึ่งนิ้วว่าซั้นว่าซั้นนี่เพิ่นเน้นไว้ให้เพิ่นย้านพี่มาดาม เจ็บหนังหัว หลังจาก เราไล่โคนแล้ว เราเหลือไว้ส่วนหนึ่งเราก็มายองใส่โคนเนาะค่ะ ยองใส่โคน ปัดสิแล้ว ยองคือเราสาหัวนี่ล่ะ ขั้นตอนแรกก็เว้นโคนไว้ก่อน เอาแล้วล่ะ เพิ่นยองแล้วล่ะค่ะ ถ่ายนำบ่ทัน พี่มาดาม ก็ถิ้มไว้ สามสิบนาที นี่ก็หมกไว้จั่งซี้ก่อนนะคะ
เราจะไว้กี่นาที
หลังจากนั้นก็ไปร้านเฮ็ดผมล่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเกศสยองอันนั้นเพิ่นบ่มีไดร์ <laughs> ไปร้าน ไปร้านก็ เอ่อ ก็สิออกมาสีประมาณนี้ ปิดผมขาวได้เบิดอยู่เดะ นี่ค่ะ เกศสยอง ตรงฮิมนี่ก็ผมขาวมันหลายหลายแล้วก็สิออกสีหม่นเขียวค่ะ สีเทาอมหยังว่าซั้น อมหยังน้อ นี่ค่ะ
ไม่เป็นลม
สวยงาม ตาม
ไม่ได้เห็นสัก
ท้องเรื่องเป็นสามมิติ สีสามมิติค่ะ บ่อนควานถึงก็ควานถึง หลังจากนั้นเราก็มายืนไปรับลูก ยืนกลางแจ้งเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ปิดเบิดซุบ่อนค่ะ ปิดเบิดซุบ่อน ก็สิยาวประมาณนี้ค่ะ มาดามวัยห้าสิบอัป อายุลดลงเหลือสี่สิบห้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขั้นตอนม่วนม่วนนำกัน ผมงามงามต้อนรับสงกรานต์นี้เนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ